สวัสดีค่ะ พบกับเทคนิคการทำอาหารง่ายๆสไตล์เด็กหอนะคะ วันนี้เบื่อมากเลย เบื่อไข่ต้ม เบื่อผักสลัด มีอะไรน่าสนใจบ้างไหมอ่ะ
แต่ในตู้เย็นก็ยังมีไข่นะ
ไข่ แล้วจะทำอะไรเกี่ยวกับไข่ที่เราไม่เบื่อล่ะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเช้านี้เดี๋ยวเราทาน American breakfast
American breakfast
สไตล์ฝรั่ง
ของฝรั่งของฝรั่ง
ดีไหม เสร็จแล้วค่ะ American breakfast ของเรา
สองคน
สองคนใช่ทั้ง Scrambled Egg แล้วก็ไข่ดาวโอ
ไข่ดาวแบบ sunny side up
้